สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
มาพบกับ AppAccThai
ครับ
มาทีไรก็ต้องมีของดี
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าไอเนี้ยดีจริง ๆ นะครับ
ดูขนาดซะก่อนฮะ
ดูไซส์
ระดับคิ้วผมเลย
กล่องนี่กล่องกันนะ
ตัวเบิ่มเลย
ก็ แบรนด์นี้นะ ใครที่อยู่ในแวดวงบลูทูธต้องรู้จักเขาดีฮะ W King
ครับผม
เป็นค่ายที่มีคุณภาพต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ
เสียงดี
ใช่
ทน
ทนนะไม่ชัด
ฮะ ครับผม
วันนี้มานี่คือรุ่นใหญ่ของเขาละ มาเป็นสไตล์แบบนี่ฮะ เห็นเลย High Power Outdoor
ครับผม
นี่เป็นไง
Instrument Karaoke Speaker
เป็นไง
ระดับห้องอัดเลย
เขาเคลมว่าคุณภาพเสียงเขาได้ถึงขนาดนั้นนะแต่เราก็ test มาแล้วแหละ
เป็น โอ้โห ครับผมเป็น ตัว Instrument ตัวหนึ่งเลย
ว่ามันดีจริง
ครับผม
นะ อันนี้มีชื่อรุ่นว่า T16L
L
เขามีรุ่นเล็กชื่อว่า T16S
S
เดี๋ยวท้ายๆคลิปจะเอามาเทียบให้ดูว่าหน้าความใหญ่ความเล็กมันต่างกันยังไง
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยมาเป็นลำโพงที่มีขนาดกำลังขับอยู่ที่ 160 วัตต์
นี่เลย160 วัตต์ RMS นะครับก็รองรับฟังก์ชัน
ครับ
Bluetooth
มีบลูทูธเนี่ยมีช่องเสียบกีตาร์
5.3 นะครับผมแล้วก็เป็นระบบเสียงแบบ
นะ
2.1 Channel
ครับ
นะครับแล้วก็
แล้ว
ตัวนี้พูดง่ายคือเขารองรับ Wireless Internal Recording นะครับคือเขามีตัวซิงค์ตัวรับ เสียงจากตัวนี้ไปหา
ครับ
เครื่อง Record สมาร์ทโฟนแบบ Wireless ได้
ฟังก์ชันเยอะมาก
เยอะมาก
แล้ว
ส่วนตัวนี้ต้องไปหัดเล่นนะตัวนี้ผมหัดเล่นแล้วยังเล่นไม่เป็น
ครับ ไม่เป็นไรไปหัดได้
ฟังก์ชันนี้
แล้วก็ตัวไมค์เนี่ยมีให้
ครับผม
2 ตัวเป็นไมค์ไร้สาย เป็นแบบไมค์ชาร์จด้วยนะครับ
ครับ ครับผมแล้วก็ตัวนี้นี่เลยเทคโนโลยีของเขา WDSP เลย
ใช่
ของ W King โดยเฉพาะเลยเพราะพัฒนาสำหรับของ W King เลย นะครับ
เอาง่ายๆพูดสั้นๆก่อน
DSP ของเขา
ตอนที่เรา test กันนี่ โอ้โห แบบเราอึ้งคุณภาพเสียงแบบฟังครั้งแรกบอก โอ้ไม่ต้องพูดเลยเลย โอ้เจ๋งจริง เสียงมันดีมาก เป็นเสียงที่อารมณ์เหมือนเราอยู่หน้าคอนเสิร์ตอะ
ใช่ครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้ว
เป็น
test กันนะ
ใช่ feel เหมือนเรานั่งอยู่หน้าเวทีอะเสียงก็เป็นอย่างนั้น
พี่ช้างหลงไหลเสียงตัวนี้มากนะ
ผมเปิดแบบ โอ้โห เปิดฟังเลยนะครับ นี่มาดูสเปคกันหน่อย
ดูสเปคเขาหน่อยนะครับ
นะฮะ
ตัวนี้160 วัตต์ RMS ครับ7 ชั่วโมง7 sound unit คือเสียงสำเร็จรูปนะตัวนี้7ตัวดอกลำโพง
ครับ
นะครับก็จะมีวูฟเฟอร์ 6.5 นิ้วนะครับ
6.5 นิ้วเลยอ่ะ
ครับผม แล้วก็ magnet ขนาดใหญ่เลยนะขนาด10 เซน
ครับ
10 มิลนะครับ แล้วก็จะมีตัว วูฟเฟอร์ ขนาด 20 มิลนะครับ silk film ก็อาจเป็นเทคโนโลยีของเขานะตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้เคยแกะดูของเขาแล้วก็มี
ครับ
super horn tweeter นะครับตัวนี้ horn เขามีถึง4ตัวเลย
โอ้โห
นะฮะ
นะ
ครับผม
แล้วก็เนี่ยเทคโนโลยีในการปรับจูนของเขาในเพื่อให้คุณภาพเสียงออกมานี่คือ
WDSP ของ W King Acoustic เลยนะครับแล้วก็เป็นอัลกอริทึมของเขาแล้วกันนะผมก็น่าจะเป็น
ใช่นะครับ ถูก
เขานำเสนอเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง
ใช่ แล้วเจ๋งมากด้วยนะ
นะครับ
เราฟังแล้ว โอ้โห มันแจ่มจริงนะ
แบตเตอรี่ขนาด 9,000 มิลลิแอมป์นะครับ 11.1 โวลต์นะครับ
ครับ
ก็ตัวนี้ก็ใช้งานอยู่ที่เลเวลความดังนะครับ ถ้าเปิดดังๆก็อาจเปิดสุดนี้ได้ประมาณสัก 4 ชั่วโมงได้
ครับ
นะครับ ถ้าเปิด 50% ก็ได้นานกว่านั้น นะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับ OTG ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ Broadcast นะครับ
เออ
Live Broadcast แบบ OTG ได้นะครับ ก็เป็นแบบไร้สายได้ด้วยนะครับ
อ่า
ต้องไปหัดเล่นดูผมยังเล่นไม่เป็นบอกตามตรง
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เขามาแบบ
อืม
Professional เลยเขามีแบบ Combo Jack ที่เป็นแบบ 6.4 กับ XLR ในตัวเดียวกันเลย เดี๋ยวให้ดูตัวจริง
อืม ครับ
นะครับ คือตัวนี้ข้อดีคือป้องกันสายหลุด เวลาใครสะดุดสายถ้าเป็น
อ่า
XLR มันจะเสียบแล้วล็อกหมุนนะครับ ป้องกันหลุดนะครับ ก็โอ้โห สเปคเยอะแยะมากมาย
บลูทูธ 5.3 รองรับ
USB
ตัว
TF card นะครับ Line in Line out
มี AUX โอ้ ครบเลยนะ
ครบนะครับ ก็ไปศึกษาดูแล้วกัน
มาดูตัวจริงกันเลยดีกว่าไหนๆก็อ่ะ
ครับผมโอ้โห เยอะเหลือเกินสเปคนะ เดี๋ยวจะ
นี่ เดี๋ยวมาดูตัวจริงกัน น้ำหนักก่อนเลยนะ น้ำหนักตัวนี้ได้บอกเลยนะ เท่าไหร่นะ 12 กิโลได้ไหม
ตัวนี้น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 11.8 กิโล
11.8 กิโล นี่
ตู้ไม้นะครับ
ดู นี่ดู
ยังหนักหูหิ้วเป็นเหล็กเลยด้านบนนะครับ
นี่นะฮะ
หน้ากว้างความยาวตรงนี้นะครับ
ครับ
43 เซน
43 เซน
ความสูงนะครับสูง 27 เซนเกือบฟุตนะครับ แล้วก็ความหนา
ครับ
19 เซน นี่สายหิ้ว
มีสายหิ้วให้นะครับแล้วก็ด้านบนก็มีตัวหูจับสองข้าง
ครับผม ซื้อไปจะได้อะไรบ้าง
นี่มีกล่องให้เลยนะ
นี่นะ
นี่
ครับผม
กล่องใส่ไมค์กล่องบรรจุไมค์นะ
ไมโครโฟน 2 ตัวนะครับตัวนี้ปรับเอฟเฟกต์ไมค์อย่างเพราะเลย
ครับ
นะฮะ
นี่
test ทดสอบ
โอ้
ทดสอบ สวัสดีครับพี่ช้าง สวัสดีครับ test test 1 2 3 test ทดสอบ 1 2 3 4 5 สวัสดีครับ
หล่อเลย
กับข้าวกับข้าวกับข้าวไปแล้วครับ เป็นไง
ผมจะไม่ซื้อกับข้าวร้านนี้ เพราะว่าลำโพงมันแพง
กับข้าวน่าจะแพงใช่ไหม
<laughs> ก็น่าจะแพง
ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะ
นะ
แล้วก็มีนอกจากนี้ขออนุญาตปิดไมค์ก่อนแล้วกัน ไมค์ให้มา 2ตัวนะครับ
อุปกรณ์มีพี่มาให้ก็มีเนี่ยเห็นเลย สายอะไรบ้าง
อุปกรณ์ก็จะมีรีโมทนะครับก็ปรับ
รีโมท
เสียงอะไรเอฟเฟกต์ต่างๆได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ที่ว่า wireless streaming ตัวนี้ครับมันมีตัวนี้มาให้ นี่ต้องไปศึกษาเนาะของ W King
ครับ
นะครับก็มันจะเชื่อมต่อรับสัญญาณกันระหว่างลำโพงกับตัวโทรศัพท์ นะครับ แต่ก่อนพวกนี้ช่องไลท์นะครับช่องไลท์เสียบด้านหลังก็เสียบเข้าโทรศัพท์แต่ตรงนี้ก็ใช้ตัวนี้แทน
อันนี้จะเป็นแบบไร้สายแหละ
ไร้สายเลย
นะครับ ก็สะดวกหน่อยนะฮะ
นะครับ ครับผมแล้วก็สาย 3.5 นะครับแล้วก็สายชาร์จตัวนี้สำหรับชาร์จไมโครโฟนมีแถมไปนะครับตัวนี้
ครับ
Type C เป็น Type A 1 แล้วก็ออก Type C 2 ชาร์จไมโครโฟน
หัวชาร์จไม่มีให้นะช่างต้องหาหัวชาร์จเอง
ใช่ตัวนี้นี่รุ่นนี้รองรับ Quick Charge นะครับ เป็นหัวชาร์จแบบ Type C มาให้สองฝั่งอย่างนี้
โอเคแสดงว่าก็เร็วหน่อยถ้ารองรับ
ครับ
Quick Charge นะ
เร็วหน่อย ครับผมก็ไปศึกษาการใช้งาน
ครับ
ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ บางทีอาจจะรีวิวเพราะสเปคมันเยอะนะ
ครับ
นะฮะอ่ะ
นะ ทีนี้มาดูองค์ประกอบของตัวลำโพงหน่อยนี่จะเห็นนะฮะนี่ฮะนี่จะมีแถบมีเพจ
ครับผม
W King โลโก้เป็นอลูมิเนียมเลยนะตัวเนี้ย
โอ้โห ใช่ครับ ก็ที่บอกไว้วูฟเฟอร์
ใช่
6.5 นิ้ว แล้วก็เสียงกลางนะครับ แล้วก็ เสียงแหลม 4 ตัวเลย
ใช่
1 2 3 4 5 6 7 ที่บอกว่ามี
ด้านหน้าจะเป็นไนลอนนี่แล้วดูเพจผมชอบเพจเนี่ยนี่เพจเป็นอลูมิเนียมเลยนี่ฮะ
7 ตัว ใช่ครับ ใช่น็อตออกแบบสวย แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าจอแสดงการทำงานนะ ว่าอยู่โหมดบลูทูธนะครับเลเวลแบตเตอรี่ แล้วก็ ตัวนี้เป็นบลูทูธอยู่แล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็ด้านข้างนี้
นี่นี่
เป็นแบบ bass reflex นะ
นี่มีนี่ฮะ
ฝั่งนี้จะเป็นท่อเบสนะครับ ฝั่งนี้ถ้าไม่ได้ใช้งานก็หาอะไรปิดไว้หรือว่าใส่กล่องไว้นะ
ใช่
กัน
กันหนูกันแมลงสาบอะไรเข้าไป
หนูอะไรเข้าไป ใช่ครับ ตรงนี้เป็นสายหิ้วนะครับ
ครับ
อ่ะหมุน โอ้โห 11 กิโลหนักจีริง
น่ด้านหลังนี่ ดูด้านหลังก่อน
ด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องด้านล่างนี้สำหรับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะ
เปลี่ยนเองได้
เปลี่ยนเองได้
สมมติซื้อไปหมดประกัน
เปลี่ยนก็แกะแพ็คตรงนี้เลย แล้วก็ถอดแล้วก็
เฮ้ยผมว่าเจ๋ง
ให้ช่างเขาไปแพ็คแบตเตอรี่ให้ใหม่
ดีอันเนี้ยดีครับเพราะว่า
นะครับ เปลี่ยนได้ไม่ต้องแกะตัวลำโพง
คือแสดงว่าเราสามารถใช้ลำโพงตัวนี้ได้ไประยะเวลานานๆได้เลยไม่ต้องกลัวเรื่องแบตเตอรี่เพราะว่าแบตเตอรี่มันสามารถ
ใช่ครับ
replace หรือเปลี่ยนได้นั่นเอง
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่องระบายความร้อนนะ เพราะกำลังขับของ 160 วัตต์นะครับ
ครับ
ก็ชาร์จ Type C ตรงนี้นะครับชาร์จไฟ
ฮะ
Line in Line out นะครับ แล้วก็มอนิเตอร์ นะครับ ตัวนี้ OTG เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน นะครับ แล้วก็ TF card USB
ครับ
นะครับ นี่ไงที่บอกไว้นะครับไมค์จะเป็นแบบ
นี่
combo jack นะครับ ถ้ามีไมค์แบบแจ็ค 6.4 ก็เสียบตรงกลางเลย ถ้ามี XLR ก็เสียบก็หมุนล็อกได้เลย
โอเค
กีตาร์ก็เหมือนกันนะครับก็เป็น
นะ ใช่
combo jack นะ เสียบ 6.4 ได้แล้วก็ XLR ได้
ผมว่าเขาพยายาม present ตัวเองให้เป็นอารมณ์กึ่งๆลำโพง outdoor เลยนะ
อ่ะ แล้วตัวนี้มันรองรับ TWS ใช่ไหมพี่ช้าง ซื้อไป 2 ตัว
นี่ ขอโทษนะนี่
เสียบเสา
เสียบเสาได้ด้วยเฮ้ยเจ๋งอ่ะ นะใช้แบบกับงานกลางแจ้ง ตั้งไว้ระหว่างเวทีได้เลยสองข้างนะครับ
ครับผม อ่ะ เราก็พยายามไม่เห็นรายละเอียดเยอะที่สุดแล้วกัน
นี่
นะครับ จะได้ตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี
ฮะ
หูหิ้วนี่เป็นเหล็กนะพี่ช้าง
หูหิ้วไม่คือต้องเข้าใจว่าเขาอ่ะตัวนี้เขาเคลมว่าเป็นลำโพง outdoor เพราะนั้น
ครับ
งาน outdoor ทุกอย่างต้องแข็งแรง
ใช่ครับ
วัสดุ material ต้องแข็งแรงครับรองรับการใช้งานที่แบบต้องยกไปย้ายมาได้นะ
ตัวนี้ข้อดีตัวนี้นอกจากหิ้วนะครับ ก็ป้องกันอะไรมากระแทกตัวปุ่มปรับได้ เพราะว่าเป็น
ใช่
มีเพจอะไรมา หรือว่ายกชนกับผนังอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ ก็ปุ่ม control เขาโหแบ่งเป็นหรือว่าเป็นหลาย
เป็น3 ส่วนใหญ่ๆแล้วกัน
กรุ๊ปเลย ครับผม
นะครับ
ก็ 4 ส่วนแล้วกันนะครับ ก็ส่วนนี้เป็นส่วนแบบว่าโดยรวมนะตัวนี้เป็น
ครับ
Master Volume นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Live Volume นะครับกรณีเรา OTG ไลฟ์สดกัน นะครับ ว่าจะให้เสียงออกที่เราไลฟ์สดดังค่อยดังแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้
อุ้ยโทษฮะ
ตรงนี้จะเป็น monitor volume เพราะเขามี
ครับ
line out เป็นมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ปุ่ม control power นะครับอันนี้เขามีไฟด้านหน้า ปิดเปิดไฟเปลี่ยนไฟได้ forward reverse ตรงนี้นะครับ เลือกโหมด input นะครับ แล้วก็ ปุ่ม record นะครับคนนี้มี memory นะครับ
อืม
แล้วก็ sound fill ก็เสียงไมค์แบบสำเร็จรูป
ครับ
ว่าเสียงเราจะเอาหล่อแบบไหนก็เลือก
อ่า
แล้วก็พูดดู mic first ก็กรณีที่ พูดเสียงเพลงจะตัดไปหยุดพูดเสียงเพลงก็จะมาเอง
อ่า ครับ อืม
นะครับ ก็ตัวนี้ปุ่ม record นะครับ แล้วก็เล่นนะครับ นี่ loop วนวนเล่นเพลงนะครับ
อ่า
แล้วก็โซนแรกตรงนี้เป็นโซนกีตาร์ก็ให้เอฟเฟกต์มา ครบเหมือนกันนะครับ
นี่เลย
ก็เขาจะมีvolume กีตาร์แยกมาต่างหากเลยนะครับ
อ่า
แล้วก็ปรับแหลมปรับเบสกีตาร์แล้วก็มีปุ่ม Echo ของกีตาร์ด้วย
<laughs> เนี่ยกีตาร์ยังให้เอ็กโคมาเลยดูดิ
กีตาร์ กีตาร์โปร่งเสียง Echo แค่ไหนก็ปรับเอาแล้วกัน
อ่าใช่นะ
นะครับ แล้วก็เสียงเพลงนะครับ ก็ปรับ volume เพลงแยกเลยนะครับ
อันนี้ไมค์ไม่นี่ไมค์เออโทษดีเสียงเพลงครับใช่โทษดีโทษดี
music นะครับเสียงเพลง ตัวนี้ก็ปรับ ค่อยดังของเสียงเพลงได้เลย
ครับ
อันนี้ปรับแล้วก็ดูตัวเลขด้านหน้าครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับว่าเขาหมุนหมุนได้ตลอดเลย
นี่ เนี่ย อ่า เนี่ย
หมุนไม่มีสุดอยู่ที่ 30 นะฮะ
อ่า
แต่ว่าตัว knob เขาหมุนได้ตลอด
โอเค
แล้วก็ปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ไมโครโฟนก็มี volume ไมโครโฟนแยกมานะครับ
อืม ครับ
ก็ปรับไมค์ทุ้มไมค์แหลม แล้วก็เพิ่มมาก็คือ มี echo กับ delay มาให้ด้วยของไมค์
อืมนี่ ครบเลย
ครบ
ของตัวนี้นะ
อ่ะ
ก็พูดได้เลยว่าฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไมค์ เสียงเพลงแล้วก็กีตาร์ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เรื่องของวัสดุการประกอบงานประกอบโอ้โหละเอียดมาก
ครับผม
นะ กำลังขับ160 วัตต์ ความชัดของไมโครโฟนนี่โอ้โห
โอ้โห เสียงหล่อเสียงเท่ครับตัวนี้บอกเลยแนวเสียงบุคลิกเสียงครับ
จัดเต็มเลยใช่ครับ
เป็นเหมือนแบบว่า เครื่องเสียง instrument
เออ
สำหรับออกงานเลยนะ
ใช่
แบบออกงานเป็นทางการเลย ไม่ใช่ว่าฟังเพราะๆเล่นๆในบ้านเลย
ไม่ผมกับพีเตอร์ฟังแล้วครับผมประทับใจ
ฮะ
ลำโพงซีรีส์นี้ของ W King มากเขาทำออกมาได้ดีพีเตอร์
ใช่
คือไม่ได้ห่วงเรื่องฟังก์ชันด้วย แต่สังเกตได้ว่าง่ายๆเลยครับแค่ตัวประกอบเราก็เล็งเห็นว่าเขาเคลมว่าเป็นที่ผมบอกเคลมว่าเป็นงาน outdoor แต่ว่าดูฮะวัสดุในการผลิตเขาเจ๋งมาก
ใช่ครับ หรือว่างานอีเวนต์ขายสินค้าตามบูธตามห้างนะ
โอ้ ได้เลย
ได้เลยตัวนี้บอกเลยนะว่าเสียงคมแล้วเสียงการกระจายเสียงของตัว tweeter 4ตัวเนี้ยครอบคลุมพื้นที่แล้วก็เสียงชัดเลย
เอาอยู่ใช่นะครับนะ
ครับ
มาลองฟังเสียงกันหน่อย นะมาลองฟังเสียงกันหน่อยครับว่าเป็นยังไง
ก็อยากให้ฟังเสียงแบบว่าโทนโดยรวมเสียงร้องแล้วก็ดนตรีนะครับ
ครับ
ลองฟังดูครับ
I try to ask you why, but you never say a thing. Want to hold me tight, I feel I'm gonna bleed. And even though your eyes will not talk about me, I feel like I have changed since you decide to leave. But won't you hold me tight, hold me tight again? No, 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 no. 'Cause I know when I close my eyes, you're somewhere. Surrounded by the emotions that you never let me breathe. How to find something else inside the world that bleeds. Whenever it gets cold, I know you're warm into his arms. Whenever it gets warm, you know I'm thinking
เป็นไง <laughs> บอกเลยครับว่าใครได้ไปประทับใจแน่นอน
ความคมชัดเสียงร้อง โอ้โห
feel เหมือนอย่างที่ผมบอกเหมือนเรานั่งอยู่หน้าเวทีนะครับลำโพงของเขาสไตล์แบบนั้นนะครับ
ครับ เสียงสดเลยตัวนี้บอกเลย
ใช่นะครับ ราคาอยู่ที่ไหนปีเตอร์ตัวนี้
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,990 บาท
เป็น 12,900 ถึงหมื่นแล้วนะ 19,990เนี่ยคุ้มมากครับ
2,990 ครับผม
เป็นลำโพงที่มาครบทุกฟังก์ชัน ใช้งานได้ทุกมิตินะครับนะแล้วก็นอกจากรุ่นใหญ่แล้วนะ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เราทำรุ่นเล็กเอามาโชว์หน่อย นี่
อ่ะ
มันจะมีรุ่นนี้ด้วยนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นรุ่นเล็กของเขา
ตัว S รุ่น S นะครับ
ก็คือ T16S ตัวแรกตัวเล็ก
ตัวนี้รุ่น L ครับผม
นะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ 6,000 ตัวใหญ่เนี่ยฮะที่เป็น T16 ที่เป็น
6,990 อันนี้ 80 วัตต์นะ
T16L เนี่ยก็คือตัวใหญ่นี่แหละนี่
ครับผมนี่เลย
อันเนี้ยจะราคา 12,960 วัตต์นะมีให้เลือก
ใช่
2 แบบ แต่ถ้าบอกเลยอยากซื้อแล้วจบเลย ตัวใหญ่ไปเลย
ตัวใหญ่ไปเลย
นะฮะตัวใหญ่ไปเลยครับ จบเลย
ใช้งานคุ้มแน่นอน
ใช่
นะฮะ
นะฮะก็เป็นซีรีส์ใหม่ของ W-King ที่เราอยากแนะนำเลยนะสำหรับท่านที่กำลังมองหาลำโพงสไตล์แบบนี้นะ
โอ้
เป็น multifunction ใช้งานได้หลากหลายทั้ง
หนักกันหนัก
indoor และ outdoor นะครับ
ครับผม
งานประกอบเนี้ยบนะครับนะก็มี 2 ซีรีส์ให้เลือกแล้วก็มีแค่สีนี้แล้วแต่ดูหน้าตานะ เหมือนกันแหละ แต่แค่ความใหญ่ความเล็กต่างกันแค่นั้นเองนะครับนะฮะพร้อมจำหน่ายแล้วที่
ครับผม
AppAccThai ของเรา
ครับ
นะครับนะสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook AppAccThai หรือ
อ่ะ ขอหลบหน่อยนิดนึง
Line แอดร้านของเรานะ แล้วก็หรือเบอร์โทรโอ้โหหนักนะ
โชว์นิดนึง โอ้ หนักครับ
นี่ 06156596
89
89 นะครับ
ครับ
สินค้า AppAccThai มีรับประกันทุกชิ้นเป็นของใหม่นะครับ
ครับผม
แกะกล่องไม่มีของเลียนแบบไม่มีของเก๊นะครับ
มือสองเราไม่ได้จำหน่ายไม่ได้รับ turn ลำโพงไม่รับนะครับขายแต่ของใหม่เท่านั้น
ใช่ครับ นะฮะก็อยู่กันมานานแล้วซื้อที่นี่ไม่ต้องห่วงครับ
ครับผม
มีบริการแบบทั้งแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนเงินเข้ามาแล้วจะส่งทั่วประเทศ
แล้วก็มาซื้อที่ร้านเรามีหน้าร้านอยู่หมู่บ้านอมรินทร์นิเวศหลักสี่บางเขนเปิดจันทร์ถึงเสาร์
มาไม่ถูก เปิด Google Map พิมพ์ AppAccThai
ครับผม
ก่อนเข้ามาโทรถามสักนิด จะได้ไม่เสียเที่ยว
ครับ ครับผม
ว่ามีรุ่นนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
นะก็ ใครที่มาร้านก็จะได้ทดสอบหลาย ๆ รุ่น
เทียบกัน
นะครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับสำหรับลำโพงตัว W-king T16L
ครับ
คุ้มค่าแน่นอนถูกใจแน่นอนครับ
สไตล์ instrument เลย
ใช่
ปรับให้หนำใจไปเลย ปรับใครชอบปรับ
นะครับนะก็
มีให้ครบเลย
ถูกต้องนะเป็นลำโพงที่น่าสนใจมาก
ครับ
ๆ นะ
ครับ
วันนี้ผมกับปีเตอร์ต้องกราบลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ